ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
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 Man down.
Grenade.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
โอ้ไม่ตาย
ขว้างระเบิดไปแล้ว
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 ไอสัตว์ไม่ออกไปลูกหนึ่งว่าไอชิบหาย
Double kill.
ไป
พี่
เถอะ
ยิงโคตรยากอะ
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
Headshot.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
6-2
จริงดิ
อิงเขาว่าอิงเขาว่า